สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดมา จากหน้า Google Chrome นะครับ ว่าจะมาดู กรมควบคุมโรคนะครับ ว่าตอนนี้มี ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะได้ไปเปรียบเทียบกับปี สองพัน นะครับ สองพัน เท่าไหร่นะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับ รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า นั่นแหละ อัปเดตข้อมูลล่าสุดวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ เท่ากับทั้งหมดนะครับ สี่พัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับ ที่หายแล้วคือ สี่พันห้า คน รักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ สองร้อยสามสิบสอง คน เสียชีวิต หกสิบ คนนะครับ และตอนนี้นะครับ ก็จะปีใหม่อยู่แล้วนะครับ จะเข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ยังมีไวรัสเข้ามาอีกนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นนะ จะหายหรือว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ งั้นก็ติดต่อกันต่อไปนะครับว่า โอกาสจะหายหรือจะมีเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ เริ่มระบาดขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ ต่อไปก็ ลองดูนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ การ์ดอย่าตกนะฮะ เป็นคำของรัฐบาลนะครับ ก็ขอนำมาใช้หน่อยแล้วกัน นะครับ